ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาเรียนรู้วันนี้เรามาเสริมสร้าง วันนี้เรามาเอาเทคนิค วันนี้เรามาเอาการทำงานในกึ่งของรองทรงหญิงหรือนะครับฟรีสไตล์หญิงนะครับครับการเรียนรู้หรือการเสริมสร้างหรือการพัฒนา เราเน้นลักษณะของการดีไซน์ หรือการออกแบบในสไตล์ของ KTO Academy หรือแนวของอินดี้นะครับหรือเป็นแนวของลักษณะของเป็นนะครับแนวของแฟชั่นสวยเก๋เท่ในสไตล์ KTO Academy ครับอันดับแรกนะครับผมมีการใช้หวีรอง เก็บขอบ เก็บลาย เก็บแนว เก็บลักษณะของทรงใน body ของทรงออกไปในกึ่งของการเปิดด้านข้างนะครับ จริงๆก็คล้ายๆ two block นะครับ แต่จริงๆนะครับก็จะเป็นลักษณะกึ่งของอีกข้างหนึ่งสั้น อีกข้างหนึ่งยาวนะครับ เป็นลักษณะของการตัดในแนวของผมหญิง hair ฟรีสไตล์ครับ เพื่อนๆน้องๆหลายๆคนนะครับที่รักงานแข่งนะครับ ท่านก็สามารถที่จะแคปหน้าจอนะครับ หรือนะครับดูเทคนิคของการทำงานของ KTO Academy นะครับ อันนี้ไปใช้ในงานแข่งได้นะครับ ตรงนี้เราไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> เราแบ่งปันแล้วเราก็แชร์แล้วเราก็ให้กับเพื่อนๆ ให้กับน้องๆ ให้กับเยาวชนทุกท่านนะครับ ตลอดจนนะครับช่างหญิงแล้วก็ช่างชายนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ ครับพอหลังจากที่เราตัดเราโซนของซีกด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับ เรามาไล่กรอบลายแนวหรือโซนของซีกด้านหลัง โดยการใช้ใบหูสองข้างนะครับ หรือกึ่งกลางใบหูนะครับ โดยการตั้งฉาก โดยการวางเป็นตัว U ตัว V หรือเป็น arrow นะครับ หรือเป็นลูกธนูที่วิ่งชนเข้าหากันนะครับ อันนี้คือการสร้างในกึ่งของพีระมิดนะครับ หรือการสร้างของความทุย หรือการสร้างในลักษณะของแนวของนะครับอวองกาศนะครับ เพื่อนๆและน้องนะครับ การตัดหรือการเรียนรู้ในแนวอย่างเงี้ยนะครับ เราเน้นในการตัดในแนวของเทคนิคนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคลักษณะของกึ่งของซาลอนนะครับ ท่านก็สามารถไปพลัสหรือไปใช้ในลักษณะกึ่งของหญิงและชายนะครับ หรือมาใช้ร่วมๆกันได้นะครับ อันนี้เป็นการทำงานที่นะครับที่เราก็เรียกว่าเป็นการทำงานในแนวของแฟชั่น หรือเป็นงานของแข่งนะครับนะครับครับเพื่อนๆน้องๆหลาย ๆ คนนะครับเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับนะการตัดหรือการเรียนรู้หรือการเอารูปแบบของการตัดในแนวอย่างเงี้ยนะครับ เราเน้นนะครับเน้นในลักษณะของการใช้เป็น clipper คำว่า clipper ความหมายของผมคือการใช้ปัตเตอร์เลียนที่มันมีความคมนะครับมีความเนียนหรือก็มีความสวยงาม จุดหลักก็คือมีความแม่นนะครับนะเสร็จแล้วนะครับเรากลับมาซีกด้านซ้ายนะครับจะเห็นนะครับซีกด้านซ้ายก็คือเป็นลักษณะ long hair หรือเป็นลักษณะกึ่งของปิดหูนะครับนะส่วนด้านข้างหรือด้านขวาเนี่ยเราเปิดขึ้นไปเลยนะครับ ยกองศายกฉาก ยกลายยกแนวตั้งเป็นกึ่งพีระมิดเลย เปิดขึ้นไปเลยนะครับนะส่วนด้านซ้ายเนี่ยนะครับเราเก็บลักษณะของการปิดหูนะครับ ถึงบอกเป็นไปเป็นมาในแนวของฟรีสไตล์หญิงนะครับนะอันนี้ถึงบอกว่าถ้าเราใส่ collar นะครับใส่สี หรือนะครับหรือการฟักไฮไลท์หรือการเอาแนวของรูปแบบต่างๆนะมา mix รวมกันท่านก็สามารถใช้ในงานแข่ง ส่วนน้องนางแบบคนนี้นะครับเขาต้องการในสีสว่างแน่นอนนะครับ เรามีการลักษณะของการเขาเรียกว่า bleaching นะครับหรือเป็นการกึ่งคล้ายๆฟอกนะครับนะคือการล้างลักษณะของโซนของซีกด้านบน ที่เราเปิดลักษณะผมเขาเนี่ยให้ดูมีสว่างนะครับ ส่วน color นะครับก็เป็นเช่นเดิมนะครับ เรายังไม่เน้นมากนะครับ เราจะเน้นลักษณะเหมือนคล้ายๆเป็น golden นะครับนะฮะอันนี้เป็น <laughs> ออกมาเป็นทองนะครับนะออกมาถึงความสว่าง อันนี้เขาบอกว่าเขาชอบเป็นลักษณะเนี้ยไอตัวที่ฟอกหรือตัวเคลียร์เนี่ยมันมีความจุดประกายให้เขาดูเหมือนกับหน้าเขาสดใส หรือเขาดูหน้าเขาสว่างขึ้นนะครับ อันนี้เป็นการชอบนะครับ อันนี้เราจะไม่ว่ากล่าวกันนะครับ บางทีบางครั้งเนี่ยเราเคลียร์ออกมาแล้ว หรือการที่เราฟอกหรือการที่เรานะครับทำผมออกมาสว่างสวยแล้วนี่ครับบางทีนะครับคุณน้องนางแบบเขาเนี่ยเขาบอกว่าเขาพึงพอใจ หรือเขาชอบนะครับ อันนี้ต้องยอมรับลิขสิทธิ์เขานะ <laughs> แต่ส่วนที่จะไปใช้กันนะครับ ตรงนี้เราไม่ว่ากล่าวกันนะครับ เราถือว่าเรามาแบ่งปันหรือนะครับหรือว่าเรามาแชร์นะครับนะหลายๆคนที่จะเอาเทคนิคหรือการทำ color หรือการลักษณะของการที่ทำสีหรือการตัดซอยเนี่ยเราก็สามารถศึกษาเรียนรู้ได้ ครับวันนี้ผมออส สมจิตนะครับ เจ้าเก่านะครับ <laughs> หัวใจเดิมนะครับนะติดพักดีนะครับ KTO Academy นะครับ เอาการเรียนรู้นะครับ เอาการแนวของ passion หรือการลักษณะของการศึกษาในแนวของ KTO Academy นะครับ มาเผยแพร่ มาแชร์นะครับ มาแบ่งปันแล้วก็มาบอกกล่าว แล้วก็ให้เอาความรู้มาให้กับทุกๆท่านนะครับ จะเห็นนะครับด้านหลังนี่เป็นกึ่งของพีระมิดเลยนะครับ ส่วนไอ้ทอยตีนผมเนี่ยแน่นอนผมตัดเป็นหางเต่าเรียวยาวเลยนะครับนะ อันนี้จึงเป็นที่มาของการไล่ fade ในกึ่งของพีระมิดนะครับนะ ส่วนด้านข้างหรือด้านขวามือเนี่ยจะเห็นลักษณะของการตัดสั้นเลยนะครับ <laughs> ก็บอกว่าตัดให้เต็มที่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาเช็คทรงนะครับ การเช็คทรงในที่นี้อย่าลืมนะครับ อย่างที่บอกว่าโครงสร้าง ลายแนวแล้วรูปกรอบเขาเนี่ยเป็นลักษณะกึ่งของความโค้ง เวลาเราตัดนะครับ เราควรจะต้องใช้ clipper ไล่ในลักษณะของความโค้งในลักษณะของ body เขานะครับ อย่าลืมนะครับนะเราทำ three step วางทีละลายวางทีละแนวนะครับ เหมือนกับเราทานข้าว 1 2 3 4 5นะครับไล่ไปเรื่อยๆครับถ้าภาษาจีนก็เจ๊กหนอซาสีโงลักจิกป่วยเก้าจับนะครับ ถ้าเป็นจีนก็ไอ้ถ้าเป็นฝรั่งก็ one two three four five six seven eight nine ten <laughs> ครับก็เป็นการเล่าสู่นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนกับพลังงานก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับ ตั้งแต่เช้ายันมืด <laughs> ครับก็เสร็จแล้วนะครับนะเรามาวางกรอบวางลายวางแนว หรือวางลักษณะของทรง หรือการเช็คลักษณะของ body ของทรงนะครับ ว้าวคุณแม่เจ้านะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับนะ คนตัดกันนะครับ ก็กล้าตัดนะครับให้นางแบบก็กล้าให้ตัดนะครับ อันนี้เป็นการผสมผสานกันนะครับ ในความจริงใจนะครับนะเขาบอกว่าเขาชอบมาก ถามว่าชอบคืออะไรชอบอาจารย์อ๊อดทำไมเลยบอกให้ลุยก็ลุยเลยนะครับ ไม่มีการปราณี <laughs> บางคนบอกว่าผมเนี่ยโหด ถามว่าโหดคืออะไร คือตัดผมสั้นนะครับนะเป็นคนที่ว่าถ้าเจอนางแบบปั๊บเนี่ยนะครับเขาปล่อยแบบฟรีสไตล์เงี้ยผมเต็มที่นะครับนะอันนี้เราจะทำงานแบบเต็มลูกสูบนะครับ ต้องบอกว่าจริง ๆนะครับ ผมเนี่ยเกิดมาเป็นลักษณะของการชอบตัดผมนะครับนะบางทีลูกค้าเนี่ยเราตัดไปแล้วนะผมบอกผมให้โอกาสเขาถึง3หน ถามทำไมเหรอครับก็คุณเปลี่ยนได้เลยทั้ง3หนเนี่ยคุณสามารถจะตัดให้จูสั้นขนาดไหนก็ได้ เราก็สามารถจะตัดให้คุณได้นะครับเขาดีใจนะครับเขาบอกไม่เหมือนนะครับ ที่อื่นพอตัดเสร็จแล้วก็บอกสวยนะครับ ทั้งๆที่ตัดออกไปก็ทรงจะไม่เปลี่ยนแปลง <laughs> รักไม่มีเปลี่ยนแปลง <laughs> เดี๋ยวจะร้องให้ฟังนะครับ เดี๋ยวดึกๆเราร้องให้ฟัง แล้วอย่าลืมนะครับเข้ามาฟังด้วย ครับอย่าลืมนะครับ พอหลังจากเสร็จแล้วนะครับ เราก็มีการนะครับ dry คำว่า dry ในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเป่านะครับหรือยกโคนนิดนึง การที่เรายกโคนอย่างที่บอกว่าผมเขาเนี่ยเรามีการ bleaching มีการฟอกเนี่ยผมมันมีความเบา หรือมันก็เรียกว่าแฟบลงนะครับ การที่เรายกโคนหรือไดอัดโคนเข้าไปเนี่ยเราต้องการให้ผมเขาเป็น straight หรือเป็นเส้นตรงนะครับหรือเขาเรียกว่าทรงกลัวผีว่างั้นจะชี้ออกมา <laughs> ครับก็มาคุยกันนะครับ มาเล่าสู่กันนะครับ เอาความสุขเอาสนุกสนาน เอาความเรียนรู้ในสบายๆในสไตล์ KTO นะครับ สุดท้ายนะครับเรามาไดของทรงจุดซีกหลังนะครับจะเห็นนะครับท้ายทอยตีนผมแล้วก็โซนของซีกหลังก็เนี่ยจะออกมาได้ทุยนะครับ แต่ที่สวยงามที่สุดก็คือเป็นท้ายทอยตื่นออกมาเป็นกึ่งพีระมิดนะครับ อันนี้เป็นความสวยงามนะครับ ดูให้ดีนะครับ สวยงามครับนะเป็นความเก๋ความเท่นะครับ ที่นะครับที่ KTO เราครับจัดเสิร์ฟนะครับคำว่าจัดเสิร์ฟก็คือเอาความรู้ในสมัยใหม่ เอาเทคนิคของการทำงาน หรือเอาลักษณะของแนวของกึ่งนะครับกึ่งของการที่เรามีโอกาสนะครับถึงจะบอกว่าเรียนรู้นะครับ เราก็เอามาเผยแพร่มาแชร์กัน ครับวันนี้ผมและทีมงานก็กล่าวขอบคุณทุกท่านนะครับอย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วเช่นเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ กดการแจ้งเตือนนะครับ โอกาสหน้า เราและทีมงานนะครับมีอะไรมีเทคนิคของการทำงานใหม่ๆ เราจะได้เผยแพร่ และอย่าลืมนะครับเรามีตามช่องทางนะครับทาง TikTok นะครับ <laughs> เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมขอให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทาง Facebook Live ที่เรามีการไลฟ์นะครับ <laughs> อาจารย์โฆษณาอีกแล้วนะครับ แล้วก็ทาง YouTube นะครับ อาจารย์ใหญ่ อันนี้เพชรมหาชนนะครับ ส่วนผมนะครับออสสมจิตดิษภักดีทาง YouTube นะครับ หรือนะครับออส KTO Academy ครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาใส่ตัวเซตทรงนะครับ หรือการจัดทรงในรูปแบบของการเซตจัดทรงเป็นกึ่งที่บอกเป็นฟรีสไตล์นะครับ เป็นผมลักษณะของการตั้งหรือชี้ออกมานะครับ จะเห็นนะครับความนุ่มละมุนหรือความสวยงามเนี่ยออกมาได้เด่นชัดนะครับวันนี้ผมออสสมจิตดิษภักดีหรือ KTO Academy นะครับก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ 086 ครับ 796 นะครับ 4858 แล้วพบกันเจอกันใหม่นะครับ วันนี้จะกล่าวคำว่า bye bye ครับ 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 สวัสดีครับ bye bye ครับ bye bye ครับ เนี่ย